ว ถ้าคิดให้ดีฉันก็ไม่รู้เขาเอามาจากไหนฉันคิดว่าไม่ใช่วงการคุณไม่ใช่วงการบริษัทเอกชนเพราะมหาลัยเนี่ยก็ไม่ใช่เอกชนอยู่แล้ว แล้วเงินจากมหาลัยเนี่ยเป็นเงินกู้ยืมแต่ว่ามหาลัยเขาไม่มีสิทธิ์กักขังหน่วงเหนี่ยวหรือว่าทำให้เกิดความลำบาก ดังนั้นเนี่ยคุณลองย้อนกลับไปที่มหาลัยว่า 6,700 กับ 11,000 ถึง 12,000 นะคะ หมายความว่าฉันแค่จะอธิบายคุณว่าคุณตีตาอัตราเงินน่ะเป็นอำนาจเนี่ยฉันบอกว่าฉันเนี่ย ได้รับความปกติสุขภายใต้งบประมาณที่ฉันไม่ได้ใช้เงินเลยนะคะแล้วเงินหายไปไหนฉันก็ไม่รู้ใครเอาไปฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะคะไอ้เรื่องขโมยเนี่ย คือลืมไปเหอะเพราะว่าเงินน่ะฉันไม่ได้หยิบใช้ไม่ได้กดเลยยกเว้นว่าโดนหลอกไปกดฉันก็กดนะคะ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่คุณกำลังพูดกับฉันเรื่องหนี้สินเนี่ยหรือการขโมยหรือกฎหมายเนี่ยฉันไม่มีนะคะ แล้วตำรวจไม่เคยมีอิทธิพลกับฉันตอนฉันอยู่มหาลัยตำรวจไม่มีอิทธิพลมีอิทธิพลตอนอยู่เอกชนนะคะ แล้วใครจะมีผัวมีเมียเนี่ยฉันจะไปยืนคุยด้วยฉันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะว่า เป็นนักศึกษาเนาะถ้าเกิดว่าไม่งั้นก็ต้องลาออกไปก็คือถ้าเป็นเอกชนก็ไม่คบก็ได้เพราะว่าถ้ามีวิสัยทัศน์ไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ย้อนเวลากลับไปตอนมหาลัยนะคะเราก็ย้อนลงมาที่โรงเรียนนะคะโรงเรียนในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นโรงเรียนที่อยู่ใต้อำนาจของบริษัทเอกชน 100% นะคะซึ่งดิฉันเนี่ยบอกเลยว่า คุณกำลังคิดว่าสิ่งที่คนของดิฉันเคยรับมาเนี่ยต้องใช้เงินเพราะคุณมีอำนาจสูงสุดเพราะคุณใช้เงินฉันบอกเลยนะคะมหาวิทยาลัยเนี่ยฉันไม่เคยต้องไปจ่ายค่าเทอมนะคะ มันมีการจัดสรรมันเองอยู่แล้วฉันไม่ทราบว่าใครจัดการนะคะหรือส่งคนมาดูแล แล้วไอ้พวกที่ดูแลมันก็กบฏนะคะเงินค่าห้องเนี่ยฉันก็ไม่เคยจ่ายมีอยู่วันนึงเพื่อนตามไปจ่ายเพราะว่า เขาคงให้เนยจ่ายนั่นแหละแต่ว่าเนยเขาเกิดคิดว่าเขาอยากจะกบฏอะไรเงี้ย ก็เลยเชื่อใจไม่ได้จ้างมาให้ทำงานก็เชื่อใจไม่ได้ นะคะก็เลยกลายเป็นว่ามีปัญหานะคะมันก็มีแค่วันเดียวที่จ่าย 4-5 ปีไม่เคยจ่ายเพราะวันนั้นน้องเนยเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ใช่ก็คือไม่เคยแตะต้องอะไรเลยนะคะ ที่เราขึ้นรถเมล์เนี่ยก็ขึ้นได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเดินทางไกลก็ไปถ้าเพื่อนพาไปก็ไป เพราะว่า ถ้าเขาอนุญาตอะไรก็ไปหมดแหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยชีวิตในวัยเยาว์ดีกว่าไม่ได้อยากจะไปอยู่เอกชนนะคะแล้วอีกอย่างนึงเนี่ย ฉันว่าฉันมีทุกอย่างครบถ้วนไม่เคยขาดแล้วก็มีแต่ความสุขนะคะแต่ฉันอยู่เอกชนเนี่ยฉันไม่มีอะไรครบถ้วนเลยนะคะ มันขาดแคลนไปหมดนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยฉันขอไว้ที่ว่า ฉันมีความสุขมากกว่าแล้วก็ ไม่เคยเจอใครด่าว่าตบตีทำร้ายหรือขาดแคลนอะไรแล้วห้องหับพักผ่อนเนี่ย เขาบอกว่าตอนอยู่มันไม่ใช่บ้านฉันหรอกค่ะฉันมานอนโชว์คุณแค่วันเดียวเองคุณยังรู้เรื่องเลยว่าฉันมานอนโชว์ ถ้าเกิดฉันไม่มีความสุขอ่ะฉันก็ต้องวิวาทแล้ว หน้าตาฉันก็สวยเสื้อผ้าฉันก็ดี คุณเข้าใจไหมว่าทุกวันเนี่ยฉันวิวาทตลอดเวลาตอนอยู่เอกชนเนี่ยฉันก็ทะเลาะกับคนในบริษัทตลอดนะคะถามว่ามีทุกอย่างพรั่งพร้อมห้องนอนฉันยังไม่มีเลย ที่นั่นฉันมีห้องกี่ห้องข้างบนก็ห้องฉันข้างล่างก็ห้องฉันไม่มีใครอยู่บ้านสักคน และอีกอย่างนึงก็คือ ฉันย้ายบ้านไม่รู้กี่หลังแล้วไม่รู้ว่าบ้านเนี่ยมันอยู่คู่กับบ้านนั้นหรือเปล่าแล้วบ้านที่ไม่มีใครรู้อีกและย่านนั้นก็มีแต่บ้านว่างๆแล้วฉันก็ไปโรงเรียนฉันก็มีเกียรติยศนะคะ แล้วไอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังที่คุณไม่รู้ว่าคุณสลับตัวกันไปสลับตัวกันมาฉันก็ไม่รู้เรื่องนะคะใช่แล้วเนี่ยฉันก็เลยบอกคุณว่า มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตัวการันตีด่านแรกนะคะว่า ดิฉันพอใจอยู่หอพักเนี่ยแต่ฉันอยู่กับเพื่อนฉันก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะ ฉันย้อนเวลากลับมานะคะตอนนี้คุณแม่เนี่ยรักชอบเอกชนมากนะคะฉันก็บอกเลยว่าเงินของรัฐที่ส่งให้มา 2,700 เนี่ย คนที่ดูถูกก็บริษัทเอกชนนั่นแหละเพราะเขาได้เท่าไหร่ เขาได้ไม่ต่ำกว่า 12,000 ต่อเดือนแต่เขาไม่ได้หักลบค่าแรงนะคะเขามองเป็นอัตราเงินได้โดยตรง ดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้เราใช้แรงงานเนี่ยเพราะเราเป็นเอกชน ดิฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้คุณรู้จักก็ได้นะคะ แล้วพวกดาราเนี่ยเขาแย่งกันสวยเนี่ยก็เพราะเอกชนเพราะว่าเป็นเรื่องของเงิน คือ เราไม่ได้พูดถึงเงินนะเราพูดถึงการอนุมัตินะคะ มันเป็นเรื่องของอะไรที่คุณไม่ทราบนั่นแหละ เข้าใจเนาะงั้นในเขตพื้นที่ที่ฉันเคยอยู่เนี่ยฉันเคยเข้าสทร10ได้หรือว่าเคยไปนั่งสำนักงานราชการหรือนั่งตรงไหนหรือไปกินข้าวตรงไหนหรือเคยไปเป็นผู้ปกครองตรงเขตไหนในพื้นที่บ้านของฉันเนี่ย ฉันเป็นเหมือนเดิมนะคะแล้วอาจจะมากกว่าเดิมและฉันก็ไม่ต้องพกเงินไปไม่ต้องพกเสื้อผ้าไปด้วยนะคะ